สิงห์ R-Intern ก้าวสู่ปีที่ 2 แห่งโอกาสที่สร้างจุดเปลี่ยนชีวิตให้เหล่านักเรียนอาชีวะ โครงการฝึกงานสำหรับนักเรียนอาชีวะ 40 คน เพื่อเตรียมความพร้อมสู่โลกการทำงานจริง สิงห์ออกเฟ้นหานักเรียนอาชีวะที่มุ่งมั่นจาก 109 โรงเรียน หลากภูมิภาค เพื่อเข้ามาเรียนรู้โลกใหม่ จากผู้สมัครกว่า 3,000 คน ที่ไขว่คว้าหาโอกาส 500 ใบสมัครที่ผ่านการคัดคุณสมบัติจะได้เข้ามาสอบข้อเขียนเพื่อเฟ้นหา 120 ดาวเด่นแห่งนักเรียนอาชีวะ 40 ผู้กล้าที่สามารถแสดงศักยภาพจากการสอบสัมภาษณ์กับผู้บริหารระดับสูง จะได้เข้ามาสู่ค่ายอบรมเข้ม กว่า 30 วันที่ผู้บริหารระดับสูงจากสิงห์กูรู วิทยากรรับเชิญ จะบ่มเพาะทุกคนให้แน่นด้วยประสบการณ์ พร้อมเรียนรู้ประสบการณ์จริงทุกช่วงอบรม และทริปดูงานจากสถานที่จริง วันนี้สิงห์พร้อมแล้วที่จะสร้างจุดเปลี่ยน สร้างอนาคตใหม่ให้กับ 40 สิงห์นักเรียนอาชีวะ ที่มุ่งมั่นฝ่าฟันมาถึงจุดนี้ จุดเปลี่ยนสู่ประสบการณ์จริง เริ่มแล้ววันนี้ สิงห์ R Intern